อุบัติเหตุไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้เป็นผู้ผิด คู่กรณีไม่ยอมรับผิด คุณจะหาพยานปากเอกหลักฐานชิ้นสำคัญได้จากที่ไหน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยกล้องติดรถยนต์ Digital Camcorder by DENGO เป็นพยานปากเอกเก็บหลักฐานชิ้นสำคัญในการมัดตัวผู้กระทำความผิดให้จำนนต่อหลักฐาน ในราคาสุดประหยัดคุณภาพเกินราคา กล้องติดรถยนต์ Digital Camcorder by DENGO จอแสดงผลกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สามารถดูภาพผ่านกล้องได้ทันที มาพร้อมซูเปอร์อินฟราเรดทำให้สามารถถ่ายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน บันทึกวิดีโอระดับ Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี บันทึกภาพนิ่งคมชัดสูงสุดถึง สาม ล้านพิกเซล รองรับ เอส ดี card สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ ติดตั้งง่ายเหมาะกับรถยนต์ทุกประเภท วันนี้คุณไม่ต้องจ่ายเงินหลายพันบาทก็เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดติดรถยนต์ได้ในราคาสุดประหยัดคุณภาพคุ้มเกินราคา ติดตั้งง่ายเพียงนำตัวกล้องมาต่อเข้ากับขาดูดกระจก แล้วนำไปติดที่กระจกหน้าหรือกระจกหลังรถ จากนั้นต่อสายชาร์จเข้ากับตัวกล้องและนำปลายอีกด้านต่อเข้ากับช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์ก็สามารถใช้งานกล้องได้ทันที และถ้าต้องการนำไปติดที่กระจกหลังรถ ไม่ต้องกังวลว่าสายไฟจะยาวไม่ถึง เพราะสายชาร์จมีความยาวถึง สามจุดห้า เมตร Digital Camcorder by DENGO สามารถตั้งค่าได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็น Resolution เลือกปรับความคมชัดในการบันทึกวิดีโอตามต้องการ Timestamp เป็นการบอกเวลาและวันที่ลงในวิดีโอ Motion Detect บันทึกภาพอัตโนมัติเมื่อตรวจพบวัตถุเคลื่อนไหว Loop Recording เลือกบันทึกไฟล์ความยาว หนึ่ง นาที สาม นาที หรือ ห้า นาทีต่อ หนึ่ง ไฟล์ Voice Record เลือกบันทึกเสียงหรือไม่บันทึกเสียง อี วี ตั้งการปรับรูรับแสงอัตโนมัติ Digital Camcorder by DENGO ยังรองรับภาษาไทยอีกด้วย โหมดใช้งานมีให้เลือก สาม โหมด คือโหมดถ่ายวิดีโอ โหมดถ่ายภาพนิ่ง และโหมดดูภาพย้อนหลัง
ก่อนหน้าที่ไม่มีกล้องใช้อะค่ะ ก็คิดว่ากล้องเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับการขับขี่ของเราเท่าไหร่แล้วก็มั่นใจในการขับขี่ของเราอะเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นหลาย ๆ คนค่ะเขาเอากล้องเนี่ยหน้ารถมาติดกัน ก็เลยรู้สึกว่า เออ ก็คงจะดีเหมือนกันนะ ก็เลยลองไปหามาติดค่ะ แล้วก็ติดไปแล้วปุ๊บก็โป๊ะเลยคือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่เกิดกับตัวเองเลยก็คือ เราเนี่ยรถติดอยู่ แล้วทีนี้รถคันหน้าเนี่ยไหลลงมาชนด้านหน้ารถเรายุบลงไป เราเนี่ยตามรูปการถ้าออกไปดูจริงๆเนี่ยคือเหมือนกับเราเนี่ยไปชนเขา แต่ว่ากล้องเนี่ยเป็นคนที่สารภาพได้เลยว่าเขาเนี่ยแหละเป็นฝ่ายผิดที่มาชนรถเรา เราก็เอากล้องตัวนี้เป็นหลักฐานไปยืนยันค่ะทำให้เออประกันเนี่ยเราสามารถเคลมประกันได้ โดยที่แบบ เราไม่ผิดเลยแม้แต่นิดเดียว อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งบทเรียนนะคะ แต่ว่ามีอีกหลากหลายเหตุการณ์ของการขับขี่ค่ะ ที่กล้องเนี่ยจะช่วยคุณ และเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากสำหรับการบันทึกเหตุการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ตอนนี้อาจจะไม่คิดจะซื้อกล้องหน้ารถมาติดนะคะ ลองดูเพราะว่าเป็นเป็นความปลอดภัยที่มันใกล้ตัวมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยสำหรับการขับขี่ในช่วงเวลากลางคืน บางคนเนี่ยขับรถไปไกลๆนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นเทศกาลการท่องเที่ยว ขับใน กลางคืนเนี่ยบางทีเรามองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่กล้องเขาสามารถที่จะจับภาพได้ด้วยระบบการทำงานของอินฟราเรดและกล้องตัวนี้เนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากคือสายเขายาวยาวเพียงพอที่จะเอาไปติดด้านหลังรถเป็นแบบ rear view camera มองหลังว่ารถหลังเนี่ยใครขับมาชนเราบ้าง ใครขับมาชนเราตรงไหนบ้าง อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่รู้สึกชอบนะคะ บอกเลยว่าชอบในกล้องตัวนี้ค่ะ
กล้องวงจรปิดติดรถยนต์ Digital Camcorder by DENGO เป็นกล้องคุณภาพ การติดตั้งและการใช้งานก็ง่ายแสนง่าย มาพร้อมกับราคาคุ้มสุดๆ ไม่มีใครจะมาเป็นพยานปากเอกให้คุณได้ดีเท่ากล้องติดรถยนต์ Digital Camcorder by DENGO รุ่นนี้อีกแล้ว ได้ทั้งกล้องบันทึกวิดีโอพร้อมเสียง กล้องถ่ายภาพนิ่ง และพยานปากเอกที่จะไปคุณทุกที่ พร้อมการรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็ม ความคุ้มค่าขนาดนี้หาไม่ได้อีกแล้ว ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัด